พี่นางฟ้านะคะ จะมา test thermo ไอเนี่ยเครื่องวัดสี่สี่อันนะคะ
มองไม่เห็นหัว
ค่ะ อันแรกสแกนหน้าผากนะคะ อันที่สองก็คือ
หน้าผาก
โท Thermolight ไอตัวนี้
ได้สาม
Terumo ข้างซ้าย Terumo ข้างขวา Microlight
อันนี้
แล้ว
สามหกจุดห้า
อินฟราเรดสามหก
แล้วอันนี้อินฟราเรดเท่าไหร่นะคะ อันนี้
สามหกจุดห้า
สามสิบหกจุดห้าแล้วอันนี้ที่หูเขาเรียกอะไรคะน้องจุ๋ม
แอมรอนนะ
ฮะ
ทำไมอันนี้มันไม่ขึ้นอ่ะ
กดแล้วนะ
เท่าไหร่คะที่หูคะไหนคะ
มันไม่เข้า
ไม่เข้านะคะ Microlight เท่าไหร่คะ
อันนี้สามหกจุดห้าอันนี้สามหกจุดสาม
สามสิบหกจุดสามนะคะ ถ้าผิดพลาดนี่ ถ้าเป็นอย่างเมื่อ
สามหกจุดสอง
อันนี้สามสิบหกจุดสองนะคะ
แอมรอน
ดีไม่ดีพ่อตายเลยนะคะคล้ายๆต่ำๆนะคะ เอา Terumo มาค่ะได้ยังคะ
มันยังไม่ดังเลยค่ะยังไม่ได้ยินเสียง
สามหกจุดแปดค่ะ
เนี่ยน่าจะอันนี้
อันนี้ Terumo นี่สามสิบ
ชัวร์
ชัวร์สุด
หกจุดแปดจะชัวร์ที่สุดนะคะ อันนี้ไหนประเทศสิคะเอามาเอาตั้งกันสิคะ ไม่ได้โฆษณานะคะ ไม่ได้ค่าสินค้าเลยค่ะ
อืม
แต่อันนี้หัวนะเอาใหม่อ่ะอ่ะอ่ะเมื่อกี้มันได้สามหกจุดห้า
เราจะโทษรัฐบาลไม่ได้นะคะ เราต้องโทษ
ลดไปลดมาสามหกจุดสี่
เหลือ สามสิบหกจุดสี่
อืม
ค่ะ ไม่เท่ากันสักเครื่องนึงนะคะ
อืมแต่ว่าโดยรวมก็สามสิบหกกว่า
ประหลอดแก้วมีไหม
ประหลอดแก้วมีค่ะ
อืม
ประหลอดแก้วมีค่ะ สักครู่นะคะ เรามีประหลอดแก้วนะคะ ทั้งหมดเรามีห้าอันแล้ว อันนี้เป็นประหลอดแก้วแบบติ๊งตองที่ไม่ใช่ค่ะ คุณภาพที่มีขายทั่วไป
ของยูเวล
ช่วง
ของจีนนะคะ
ช่วงมาทำงานใหม่ๆสะบัดแล้วหลุดออกจากมือ
อันนี้ ใช่ค่ะ คุณพ่อคะตั้งใจโชว์หน่อยค่ะ
เหมือนเบื่อคุณพ่อรู้สึกเบื่อ
คุณพ่อถอนหายใจ
ป๋า ป๋ารักหนูไหม ถ้ารักหนูก็พริบตา
ไม่คิดจะ
อืมอืม
คิดว่าเขารู้นะแต่เขาไม่อยากจะพูดกับเรา
เท่าไหร่ ดังหรือยัง
ยังมันดังไม่
เอามาสิ
มันมันไม่ดัง
ได้อยู่แหละ บวกเท่าไหร่คะประหลอด
ศูนย์จุดห้า
อ่าถูกต้อง
ศูนย์จุดห้า
มันต้องกี่นาที
ก็กี่นาทีคะพี่จุ๋ม
เอาสักพักหนึ่งนะคะเพราะถ้าค่าค่ามันที่แน่นอนอ่ะประหยัดประหลอดมันก็จะหยุดวิ่งของมันเอง
นี่หาวตลอดเลยค่ะอุ้ยตาเป็นแผลร้อนใน
ตรงใต้ตรงตรง
อันนี้เราลองมานั่งคิดว่าวันนั้นถ้าเกิดเหตุการณ์แบบจันทร์อังคารพุธที่คุณตาไข้สี่สิบเนี่ย แล้ววันนั้นดันคว้าเพื่อความสะดวกคว้าไอ้พวกนี้มาใช้เนี่ย
ไอหูนี่ไม่รู้เรื่องเลย
ก็คงจะตายอะค่ะ คุณพ่อน่าจะได้แพ็คแล้วค่ะ
อืม อืม
ได้หรือยังคะ
ลองดูนะคะขอบคุณนะคะคุณตา
หกจุดห้า
อันนี้ประหลอดจริงนี่
เท่าไหร่คะ
เฮ้ยจุ๋ม
หืมแต่เมื่อกี้เราสะบัดถึงสามสิบห้าแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
อันนี้เท่าไหร่คะ
ใช่เหรอ นี่มันมัน
สูงเนาะ
มันเกินนะนั่นเนี่ยมันมันตั้งสี่สิบสอง
โอ้สี่สิบสองค่ะ
แต่พี่ว่าตากำลังไข้ขึ้น
เพราะว่ามันต้องสะบัดให้ถึงสามสิบห้าแล้วมันก็ค่อยเสียบ
ตกลงไอ้ไอ้เมื่อกี้นะคะประหลอดเมื่อกี้นะคะสี่สิบสองนะคะ โอเคค่ะ
อ่ะอ่ะอันนี้อันนี้
เท่าไหร่คะ
อันนี้เอาเสียบใหม่ข้างนี้ก็ได้อ่ะ
ค่ะเดี๋ยวพบ
เราไปด้วย
เอาฝั่งนั้นก็จุ๋ม
เดี๋ยวมา test กันใหม่นะคะ เสียงดังมา เสียงดังมาแล้วนะคะ
สาม สามหกจุดสาม
อันนี้สามสิบหกจุดสามนะคะ แล้วก็
อันนี้สามหกจุดห้า
อันนี้สามสิบหกจุดห้าค่ะ โอเคค่ะ
โอเคค่ะ แล้วซ้ำนะคะ
แป๊ดสามสิบหกจุดหกค่ะ
จริงๆใกล้เคียงนะอันอันนี้จะมากกว่าหนึ่งไหม
มันไม่เคยเท่ากันสักอัน
ไม่แสดงว่าหัว